นี่แล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นั่นเองนะครับคันนี้เป็น เอฟ ซี จากอำเภอลำปลายมาศนั่นเองนะครับของพี่สมานเอกตาแสงนะครับโดยนะครับรุ่นรถเนี่ยมันเป็นรุ่นเดียวกันกับที่พี่ต่ายเพิ่งถ่ายไปเมื่อกี้คือเจ้าสี่ประตูใช่ไหมมันมีเกียร์อัตโนมัติให้เลือกเหมือนกันเกียร์ธรรมดาก็มีให้เลือกเหมือนกันสัญลักษณ์ Highlander ก็มีเหมือนกันแต่มันก็แตกต่างกันบ้างนะครับตรงที่ว่าจากเจ้าตัวเมื่อกี้มันเป็นสี่ประตูคันนี้มันเป็นแคปนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าลายล้อแม็กซ์ด้วยเออเอาคันนี้นะครับของพี่สมานเอกตาแสง เอฟ ซี จากลำปลายมาศเลือกใช้เนี่ยเป็นเจ้าตัว Space Cab หนึ่งจุดเก้า Space Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z นะครับเป็นขับเคลื่อนสองล้อยกสูงสีที่เราเห็นจะเป็นเจ้าตัวสีเทาแรมโบนะสีใหม่เลยทีเดียวแล้วก็ราคาของมันเนี่ยอยู่เพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองได้ไฟหน้าแบบ Isuzu Vision by แอล อี ดี ไฟตัดหมอกนะครับถึงมันจะเป็นเจ้าตัวแคปแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นดีกรีตัวท็อปมันจะได้ไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี มาเลยตัวกระจังหน้านะครับ โฉบเฉี่ยวลงตัวด้วยกระจังหน้าแบบโครเมียมแล้วก็โลโก้ Isuzu สีโครเมียมเรียกได้ว่าเจ้าตัวเกรด Z ที่เป็นแคปคันนี้เนี่ยโอ้โหราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทแต่ว่าถือว่าได้มาคุ้มมากๆเลยทีเดียวระบบความปลอดภัยของมันเนี่ยไม่แพ้เจ้าตัวสี่ประตูเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเบรก เอ บี เอส นะครับถุงลมนิรภัยคู่หน้าเข็มขัดนิรภัย สามจุดสอง ที่นั่งระบบช่วยควบคุมการทรงตัวนะครับออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันโอ้ถึงมันเป็นแคปมันก็มีมาให้ครบขนาดนี้เอ้าทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเจ้าตัวลายล้อแม็กซ์กันบ้างโดยปกติแล้วนะครับเจ้าตัวแม็กซ์ของเขาเนี่ยต่อให้เป็นเกรด Z ก็เถอะนะครับถ้าไม่ใช่ตัวขับเคลื่อนสิบล้อเขาจะใช้ขับเคลื่อนสี่ล้อไม่ใช่ขับเคลื่อนสิบล้อขับเคลื่อนสี่ล้อนะมันจะใช้แม็กซ์ตัวเดียวกับเจ้าตัวเกรด แอล ดี เอ นะอันนี้ก็ต้องบอกตามตรงเลยแต่ว่าถ้ามันเปลี่ยนเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อมันจะใช้ตัวเดียวกับเจ้าสี่ประตูนั่นเองเอ้านะครับถึงมันจะเป็นแม็กซ์สิบเจ็ดได้แต่ว่าลายของมันเนี่ยก็มีความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวลงตัวไม่น้อยเลยทีเดียวมาพร้อมน็อตล้อหกตัวนะครับ ดิสเบรกขนาดใหญ่ช่วยให้เราหยุดแล้วก็เขาเรียกว่าจอดได้อย่างมั่นใจนั่นเองยางนะครับมาพร้อมกับเจ้าตัวยาง Bridgestone เป็นยางเรเดียนแบบไม่มียางในนะครับเบอร์ยางของมันเนี่ยอยู่ที่ สองห้าห้า หกห้า สิบเจ็ด นั่นเองยางเป็นเจ้าตัวยาง เอช ที แบบนี้การสะเทือนของเขานะครับมันก็จะเป็นเจ้าตัว coil spring เหมือนสี่ประตูนั่นแหละใครที่เลือกขับเคลื่อนสองล้อยกสูงนะครับตัวนี้เราไม่ต้องไปซื้อบันไดข้างเพิ่มมีมาให้ทุกรุ่นนะครับยัน X Series เลยทีเดียวตัวกระจกมองข้างของเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถด้านบนนะครับด้านล่างจะเป็นสีดำส่วนด้านข้างของมันเนี่ยจะเป็นเจ้าตัวไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นั่นเองสัญลักษณ์ของความเป็น Highlander สี่ประตูแกมีฉันก็มีนะครับใบปัดน้ำฝนแกมีฉันก็มีเพราะว่าฉันเป็นเกรด Z เหมือนแกนั่นแหละเออมันก็จะบอกประมาณนี้เสาอากาศของเขานะครับออกแบบให้มีความสั้นแหละแต่ว่ารับสัญญาณได้ชัดเจนตัวนี้กันศาสตร์นะครับก็จัดการให้เรียบร้อยเรียกได้ว่าลงตัวมากๆเลยทั้งกันศาสตร์ประตูนะครับกันศาสตร์แคปเรียบร้อยจานรองมือเปิดนะครับตัวนี้ ติดตั้งให้เรียบร้อยตัวมือจับของเขามันจะเป็นโครเมียมนั่นเอง สัญญาณการขโมยนะครับในเกรด Z จะมีมาให้ทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ยตัวสูงตัวแคปตัวสี่ประตูกระบะ liner ของเขาคันนี้มันจะจดทะเบียนรยสามนะครับเพราะฉะนั้นมิติของกระบะของมันเนี่ยค่อนข้างจะมีไม่ใช่ค่อนข้างแหละมันมีขนาดที่ใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นความสูงของตัวกระบะความลึกนะครับความยาวเนี่ยมันจึงทำให้บรรทุกได้เยอะนะครับทำให้เราลดผลเขาเรียกว่าลด ต้นทุนต่อเที่ยวนะครับเพราะว่ามันบรรทุกได้ทีละมากๆนั่นเองตัวสติกเกอร์มหามงคลมีมาให้ไล่ฝ้ากระจกด้านหลังตัวนี้นะครับช่วงนี้ฝนตกแล้วอุณหภูมิภายนอกมันเย็นนะครับแล้วทีนี้มันเกิดฝ้าเกาะเราก็เปิดตัวนี้ซะนะครับเพื่อสลายฝ้านั่นเองอันนี้มันจะมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะครับแล้วก็ตัวล้อแม็กด้านหลังของเขาเนี่ย มันก็จะเหมือนด้านหน้านั่นแหละแต่ว่าจะแตกต่างกันใช่ไหมเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยมันจะใช้เจ้าตัวแตกต่างหมายถึงว่าแตกต่างตรงที่ระบบการสะเทือนนะด้านหน้ามันจะเป็นคอยสปริงถูกไหมแล้วก็ด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นเจ้าตัวแหนบนะครับก็คือมันจะวางอยู่เหนือเพลาเดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูนั่นเองส่วนตรงนี้นะครับล้อแม็กด้านหลังของเขามันแตกต่างคือตัวระบบเบรกนะครับด้านหลังมันจะเป็นดรัมเบรกนั่นเองเออลืมบอกนะครับตัวนี้เชสซีมันมีขนาดที่ใหญ่มากๆเลยมันทำให้มีความแข็งแรงทนทานเวลาที่เราบรรทุกนั่นเองแล้วก็นะครับนี่การสะเทือนของเขามันก็จะเป็นเจ้าตัวแหนบแหนบจะวางอยู่เหนือเพลายางอะไหล่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นยางอะไหล่ขนาดสิบเจ็ดนิ้วแหมลายยางยังใหม่ๆอยู่เลยแล้วก็อันนี้นะครับมันจะมาพร้อมกับเจ้าตัวไฟท้ายที่มีการรมดำมาให้ส่วนตัวเกรด Z ทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นแคปหรือสี่ประตูเนี่ยเขาจะมีมือจับที่มันเป็นโครเมียมนะครับในรุ่นยกสูงแล้วก็มีเจ้าตัวกล้องมองหลังมาให้ด้วยอันนี้ก็จะเป็น ภายนอกโดยรวมนะครับนี่ ของเจ้าตัว Space Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z คันนี้เดี๋ยวจะมารับวันนี้นะครับ เอฟ ซี บอกแล้วไปแล้วก็ตอนนี้พี่ต่ายเปิดประตูรับทรัพย์ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว Space Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z คันนี้เดี๋ยวเราจะไปชมภายในของเขากันนะครับว่ามันจะมีความหรูหราสง่างามเพียงใดแตกต่างจากรูปลักษณ์ภายนอกไหมบางคนคิดว่าโอ้ภายนอกมันดูดีภายในมันดูไม่ได้เลยเอาเดี๋ยวเราไปดูกันมันจริงหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะบอกเลยนี่เห็นแวบแรกเนี่ยประตูแคปรุ่นนี้นะครับมันจะมาพร้อมกับประตูแคปที่มีขนาดใหญ่เปิดได้กว้างมากถึงเก้าสิบองศาเขามีมือเปิดประตูมือนะครับมือจับที่ใช้สำหรับเปิดประตูแคปได้ของเขาเองนะเราจะเปิดเราจะปิดเราก็สามารถจับได้จากตัวนี้เลยแล้วก็ทีนี้พอเราส่องไปดูภายในใช่ไหมที่เป็นบริเวณแคปของเขาเนี่ยเราเรียกว่า Super Space Cab แล้วกันเพราะว่ามันมีความกว้างมากๆเลยทีเดียวอันที่จริงยางปูพื้นมันมีให้นะครับแต่ว่าพี่ต่ายยังไม่ได้เอามาใส่ถือโอกาสให้ดูพรมก่อนละกันนะครับพื้นของเขามันจะเป็นพรมสีดำนะครับตัวเบาะแคปเราก็มีให้อันนี้ก็ต้องบอกว่ากฎหมายเนี่ยเขาเอื้อให้คนนั่งได้แล้วนะถึงว่าไม่มีคนนั่งนะครับด้วยความที่มันใหญ่อย่างเงี้ยนะครับเราสามารถเอาสิ่งของวางได้ด้วยเหมือนคลิปเมื่อวานที่ตอนที่ลูกค้านะครับมารับรถแล้วทีนี้กลัวของเปียกเขาก็วางไว้บริเวณแคปนี่แหละนะครับบุนุ่มด้านหลังก็มีมาให้เช่นเดียวกัน ผ้าบุหลังคาของเจ้าตัวแคปคันนี้นะครับแคปเกรด Z มันจะเป็นสีเทาลำโพง surround sound มีมาให้ไฟส่องสว่าง สอง จุดเหมือนกันนะครับโอ้โหมันไม่แพ้สี่ประตูเลยนะเนี่ยและทีนี้เดี๋ยวเราไปดูแผงประตูด้านหน้าของเขากันนะครับ เจ้าประตูแคปด้านหน้าเนี่ยมันก็จะมีการบุนุ่มมาให้เหมือนตัว สี่ ประตูเลยนะครับหรูหราไม่แพ้กันไม่ว่าจะเป็นสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าที่เป็นสีดำเงาหรือว่าเจ้าตัวดำ piano black ที่เรารู้รู้จักกันนั่นแหละนะครับที่ใส่ขวดน้ำขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรมีมาให้ลำโพงด้านข้างขนาดใหญ่ของด้านข้างขนาดใหญ่ตรงประตูก็มีมาให้เช่นเดียวกันตัวนี้นะครับมันสามารถปรับระดับไฟหน้าได้นะครับตรงนี้เราสามารถปรับตรงนี้เลยในกรณีที่เราบรรทุกหนักๆแล้วไฟหน้ามันไปส่องตาคนอื่นเนี่ยเราก็สามารถปรับได้ตรงนี้เปิดฝาถังน้ำมันตรงนี้นะครับน้ำมันเติมได้ที่เป็นดีเซลทุกชนิดนะ บี ศูนย์ ถึง ยี่สิบ เติมได้เลยส่วนตรงนี้มันจะเป็นเปิดฝากระโปรงนั่นเองนะครับเอาสำหรับมือใหม่หลายท่านเอาที่อยากรู้นะครับตัวนี้มันเป็นอะไร ด้านซ้ายสุดมันก็จะเป็นตัวคลัตช์นั่นเองตรงกลางมันก็จะเป็นเบรกนะครับส่วนด้านขวามันก็จะเป็นคันเร่งนะอันนี้ให้ดูแล้วกันตัวเบาะของเขานะครับมันมาพร้อมกับเบาะที่มีเทคโนโลยี Coolmax แล้วตัวเบาะของมันเนี่ยออกแบบให้มีความลงตัวมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวปีกขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านข้างนะครับเวลาที่เราเข้าไปนั่งเนี่ยมันกระชับหลังเรามากๆโอ้ยหลายๆท่านตัดสินใจหลงใหลซื้อเพราะว่าการทดลองนั่งเจ้าคันนี้แหละขนาดยังไม่ได้ทดลองขับนะทดลองนั่งเฉยๆก็ตัดสินใจซื้อแล้วแม่สุดยอดจริงๆเบาะของเขานะครับสามารถปรับระดับสูงต่ำได้นั่นก็แสดงว่าเฮ้ยถ้าผู้ขับขี่นะครับจะขาสั้นขายาวเราก็ปรับเอาได้นั่นเองสูงต่ำเลื่อนเข้าเลื่อนออก ตัวพวงมาลัยนะครับมาพร้อมกับพวงมาลัยสปอร์ตสามก้านพร้อม multifunction นะครับมีฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยด้านซ้ายมือนะครับอยู่ตรงนี้นั่นเองสะดวกสบายปลอดภัยนะครับไม่ต้องละสายตาออกจากท้องถนนส่วนขวามือนะครับก็จะเป็นการใช้ Cruise Control คือเราสามารถควบคุมความเร็วได้จากพวงมาลัยนะครับเราไม่ต้องเหยียบเจ้าตัวคันเร่งอยู่ตลอดเวลามันทำให้เราไม่เมื่อยเท้านั่นเองเวลาที่เราเดินทางไกลๆนะตัวกุญแจตัวนี้ก็มีสัญญาณการขโมยมาให้ด้วยเดี๋ยวพี่ต่ายขออนุญาตไปนั่งนิดนึงละกันนะครับบริเวณแผงคอนโซลของเขามีการบุนุ่มมาให้เดินด้วยด้ายสีเทาเมื่อเรามองโดยรวมนะครับมันมีความล้ำสมัยเป็นอย่างยิ่งเลยสำหรับเจ้าตัวเกรด Z ที่เป็นแคปคันนี้ระบบความบันเทิงแน่นอนแหละสี่ประตูได้เจ็ดนิ้วชั้นก็เจ็ดนิ้วเหมือนกันกล้องมองหลังมีมาให้เหมือนกันนะครับรองรับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆตระกูล Android ตระกูล iOS ก็สามารถใช้กับเจ้าตัวระบบความบันเทิงตัวนี้ได้ แอร์นะครับออกแบบให้มีฟังก์ชันการใช้งานง่ายๆนะครับเพียงแค่สามฟังก์ชันแค่นั้นเองปรับทิศทางแอร์นะครับพัดลมแอร์แล้วก็น้ำยาแอร์นะครับอยากได้พัดลมแรงมากแรงน้อยก็เปิดตรงนี้เอานะครับยิ่งเปิดมากลมยิ่งแรงมากปรับทิศทางนะครับหาลำตัวหาลำตัวลงเท้าเราก็หมุนเอาลงเท้าอย่างเดียวนะครับส่วนใครชอบแอร์เย็นๆชอบทำก็เปิดน้ำยาแอร์ให้มันแรงขึ้นก็มีอยู่แค่นี้เท่านั้นเองแล้วก็ที่สำคัญนะครับมันมาพร้อมกับเจ้าตัวฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ตัวเกียร์เนี่ยใครที่ชอบอารมณ์แบบโหดเดือดเถื่อนดิบนะครับ ความสปอร์ตความเร้าใจพลาดไม่ได้กับเจ้าตัวเกียร์ธรรมดา หก สปีด ให้อัตราทดที่ต่อเนื่องแล้วก็ขับขี่สนุกเป็นอย่างมากเลยทีเดียวส่วนใครนะครับที่ไม่ต้องการนะครับเรียกว่าอยากได้ความสบายเออก็มันมีเกียร์อัตโนมัติให้เลือกในรุ่นนี้ ฐานเกียร์นะครับออกแบบให้มีความหรูหราเหมือนรถเก๋งเลยนะครับด้วยสีดำ piano black แล้วก็มีการหุ้มหนังมาให้ด้วยเอาทีนี้เราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับว่ามันจะ เป็นเครื่องยนต์ตัวไหนก็อย่างที่บอกนั่นแหละครับว่ามันเป็นเจ้าตัว Space Cab Hilander หนึ่งจุดเก้า มันก็บอกแล้วเป็น หนึ่งจุดเก้า เพราะฉะนั้นรุ่นนี้นะครับไม่มี สามจุดศูนย์ ให้เลือกในเกรด Z ถ้าใครอยากได้ สามจุดศูนย์ ต้องไปจัดนู่นเลยพี่เขาเลยเจ้าตัว V-Cross ซึ่งโอ้โห อันนั้นเครื่องเขา สามพัน เรียกได้ว่าทรงพลังมากๆเลยทีเดียว รุ่นนี้นะครับมันก็จะมีเทอร์โบแปรผันขนาดใหญ่ แล้วก็ตัวเครื่องเองเนี่ยถึงมันจะเป็นเครื่องที่มีขนาดเล็กถ้าพูดกันตามตรงนะแต่ว่าด้วยมันอัดด้วยเทคโนโลยี มันจึงทำให้มันมีแรงม้ามากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แล้วก็แรงบิดมากถึง สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นภายในโดยรวม แล้วก็ภายนอกโดยรวมของเจ้าตัว Space Cab Hilander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z สีเทาแลมโบ้นะครับ ตอนนี้ก็ เจ็ดโมงยี่สิบ แล้วเดี๋ยวจะได้ถ่ายรูปไว้ให้ลูกค้าก่อนละกัน เอาขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ เดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับ อันนั้นก็จะเป็นฝั่งนู้นก็จะเป็นสีเทาแลมโบที่มาลงใหม่เมื่อวานนั่นเอง